โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่างฤทธิ์เหมือนกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับตัว MacBook Air นะครับตัวนี้ MacBook Air จะเป็นโมเดล เอ็ม วัน นะครับเป็น เอ หนึ่งสองสามสามเจ็ด ครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบ เนาะ ก็อาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับผมเครื่องเนี่ยโดนน้ำมานะครับบริเวณตรงเมนบอร์ดเนาะแกะเครื่องออกมาแล้วยังมีน้ำอยู่ในเครื่องอยู่เลยนะครับก็ตอนนี้ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยโดยการที่เปลี่ยนตัวตัว C และตัว ไอ ซี ไปนะครับตัวที่มันช็อตเนาะ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับคีย์บอร์ดใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับยังไม่เสีย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ไม่มีปุ่มเบิ้ลไม่มีอะไรนะครับสามารถปรับแสงลดแสงได้ครับผม จอไม่มีคราบน้ำนะครับ ลำโพงก็ดังปกติเลยครับผม
ผิวของมีนามักเสียสมดุลเพราะอากาศที่ร้อนจัดหลังจากที่ได้เริ่มใช้ Facial Treatment Essence มีนาก็ไม่เคยก้มเงิน
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ติดปัญหาเรื่อง
ของคุณจะ เห็นความลับ
MacBook Notebook iMac iPad iPhone นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทั้งทาง
Secret ที่จริงแสง Facial Facial
ไลน์ at Official นะครับแล้วก็แฟนแฟนเพจ Facebook นะครับก็จะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับผมก็สวัสดีพี่หนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับก็ ยังไงผม ช่างฤทธิ์ขอฝากร้าน Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดแปดสาขาแล้วนะครับผม ก็ยังไงใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผม เร็วๆนี้จะมีสาขาใหม่เปิดนะครับก็ยังไงติดตามข่าวสารได้ทั้งทางแฟนเพจนะครับ ก็ถ้าติดติดปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ โอเคยังไงวันนี้ช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกว่าขอ
มีแปดสาขาครับผม
ขอลาตัว
โอเคไปแล้วนะครับสวัสดีครับ